สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะครับ ประจำวันที่ 28 กันยายน 2555 ครับ
ค่ะวันนี้อยู่กับคุณปิยลักษณ์ รักประทานพรนะคะดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะวันนี้นะคะมีประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่จะต้องเกาะติดกันมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยนะคะที่ตอนนี้เองตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นดูเหมือนว่ามีความคาดหวังนะคะว่าทางจีนนั้นจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางฝั่งของยุโรปออกมาแล้วนะคะฝั่งของสหรัฐออกมาแล้วญี่ปุ่นออกมาแล้วคราวนี้เป็นความคาดหวังในตลาดของจีนนั่นเองนะคะทำให้บรรยากาศการซื้อการขายตลาดหุ้นในเมื่อวานนี้ปิดตลาดไปในแดนบวกนะคะแล้วก็ช่วงเช้านี้ก็บวกขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะคะรวมไปถึงเรื่องของ
ครับ คึกคักเลยทีเดียว
3G ด้วยนะคะที่มีความชัดเจนหลังจากที่ตอนนี้จะมีการเตรียมประมูล
ใช่นะฮะ
3G กันแล้วก็มีผู้ที่สนใจทั้งหมด 17 ราย
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับ 3 รายใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC นะครับ หรือทาง True เองเนี่ยก็ได้เข้าไปยื่นนะครับซองประมูลแล้วในวันนี้นะครับ และแน่นอนฮะเขามีหลักเกณฑ์กันคร่าวๆนะครับ ก็คือเรื่องของเงินมัดจำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,350 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการสมัครเนี่ยตกประมาณ 500,000 บาทนะครับ รวม 3 รายตอนนี้มูลค่าทั้งหมดนะครับตกอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีผู้ที่สนใจนะครับเข้าไปร่วมยื่นซองประมูลต่างๆมากมาย เริ่มจากทาง True นะครับก็ไปตอนช่วงสักเวลาประมาณ 8:30 นนะครับ ตามมาต่อด้วยทาง AIS นะครับ แต่ว่าทีนี้ทาง DTAC เองเนี่ยวางแผนไว้ที่จะมีการยื่นซองเนี่ยตอนช่วงประมาณ 9 โมง แต่ว่าทีนี้เนี่ยเสียฤกษ์เพราะว่าทาง AIS เนี่ยทำหลักฐานค่อนข้างนานพอสมควรนะครับส่วนความคืบหน้านะครับล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรนะฮะเรื่องของการยื่นซองประมูล 3G นะครับวันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณวุฒินันท์นาหิมนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเปียรัตน์คุณธนวรรณคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณวุฒินันท์ตอนนี้มายื่นทั้งหมดกี่รายแล้วคะ
มายื่นทั้งหมด3รายครบแล้วนะครับโดยเมื่อตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า AIS เป็นเจ้าแรกนะครับที่เดินทางมาถึงที่กสทช.พหลโยธินซอย 8 นะครับเพื่อที่จะมายื่นซองประมูล 3G ซึ่ง ตอน 8 โมงครึ่งเนี่ยกสทช.เพิ่งจะเริ่มเปิดแต่ปรากฏว่า AIS มาก่อนก็เลยต้องรอ 8 โมงครึ่งนะครับพร้อมด้วยลังใหญ่ๆเนี่ยนะครับจำนวน 3 ลังเลยนะครับเพื่อที่จะในนั้นก็จะมีทั้งส่วนของ ค่าขอใบอนุญาตจำนวนเงินอยู่ประมาณ 500,000 บาทแล้วก็พร้อมด้วยหลักประกันถึง 1,350 ล้านบาทนะครับซึ่งโดยคุณสุทธิชัยชื่นชูศิลป์ซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการส่วนงานธุรกิจสัมพันธ์มายื่นซองประมูล 3G ในนามบริษัทลูกที่เข้ามาประมูลที่ใช้ชื่อว่า AIS Wireless Network นะครับ
ครับ
ซึ่งในลำดับต่อมาก็คือหลังจากที่คุณปิยลักษณ์บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า ทาง AIS นั้นดำเนินการส่วนของการยื่นเอกสารที่ค่อนข้างช้าทำให้ DTAC ที่ถือฤกษ์งามยามดีไว้ในช่วงประมาณ 9 โมงเนี่ยฮะจะต้องเป็นลำดับต่อไปนะครับแล้วก็ทาง DTAC ก็เช่นเดียวกันพร้อมลังใหญ่ๆมาทั้งหมด 6 ลังเลยนะครับแล้วก็หลักฐานเช่นเดียวกันครับต่อมาก็จะเป็น ทาง ของ True เนี่ยมาในช่วง 9 โมงนะครับแต่ว่าเขาก็ถือฤกษ์งามยามดีอยู่ที่ 9:39 น.นะครับโดยส่งบริษัทลูกมาเป็นบริษัท Real Future นะครับ นำโดยดร.ฐานิต ฟอนเลตนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าคณะผู้บริหารฝ่ายกฎหมาย True ซึ่งเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นๆนะครับว่าในส่วนของการมายื่นเอกสารประมูลวันนี้นะครับก็มีความมั่นใจแล้วก็ อาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ครบถ้วนนะครับเพราะว่าอาจจะต้องรักษาไว้เป็นความลับของทางบริษัทแต่แน่นอนครับว่าในการยื่นประมูลในครั้งนี้ก็มั่นใจว่าปีนี้เป็นปีแรกครั้งแรกของ
ครับ
การประมูลเรื่อง 3G น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ
ฮะ
สำหรับรายอื่นๆก็จะมีการทยอยเข้ายื่นหลังจากนี้ต้องเกาะติดตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งวันเลยครับกสทช.เปิดให้มายื่นเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 8:30 นจนถึง 4:30 นภายในวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ในขณะนี้เองเนี่ยบรรยากาศที่กสทช.ก็ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับ
ล่าสุดนะครับพันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับบอกว่าเรื่องของกสทช.ตอนนี้ก็มั่นใจเช่นเดียวกันแต่เมื่อ 2-3 วันก่อนที่ผ่านมาฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมาที่กรุงเทพนะครับพื้นที่ของกสทช.ซึ่งจะเป็นพื้นที่ในการจัดประมูล 3G ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับก็เกิดน้ำท่วมขังในจุดหลักๆซึ่งมาตรการล่าสุดที่ทางกสทช.ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ทางกทมไว้ก็คือ การขุดลอกคูคลองในบริเวณกสทช.ทั้งหมดนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้น้ำนั้นเนี่ยมีการท่วมขังกันมากกว่านี้เพราะว่าในวันที่
ครับ
16 ตุลาคมนี้จะเป็นวันจริงเพราะฉะนั้นการรักษาความปลอดภัยหรือว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการประมูล 3G ซึ่งจะใช้สถานที่กสทช.นี้แหละฮะ
ค่ะ
จะต้องใช้งบประมาณที่ประหยัดที่สุดนะครับโดยล่าสุดเนี่ยฮะเขาก็ได้ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ซึ่งให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับว่ายอมรับว่าการใช้งบประมาณในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นมีความเข้าใจในเรื่องของการประมูล 3G นี้อาจจะต้องใช้เวลา ขออภัยต้องใช้งบประมาณพอสมควรนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ก็จะใช้อย่างประหยัดนะครับแล้วก็นี่ก็
ค่ะ การยื่นเอกสารในวันนี้เดี๋ยวทางกสทช.จะต้องมีการพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นก่อนที่จะประกาศว่าใครที่จะเข้ารอบไปประมูล 3G ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับขั้นตอนก็จะมี3ขั้นตอนนะครับก็คือวันนี้ถ้าผู้ที่จะมายื่นซองประมูลเนี่ยก็จะต้องมากรอกแบบคำขอใบ ที่จะยื่นประมูล 3G นะครับซึ่งเป็นเอกสารที่บันทึกลงสื่อตามอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จำนวนเงินถ้าพิจารณาคำขออยู่ที่ 535,000 ล้านแล้วก็วางหลักการประกันประมูลถึง 1,350 ล้านบาทนะครับแล้วก็หลักฐานความน่าเชื่อถือขององค์กรบริษัทลูกที่จะประมูลนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยก็แต่ละที่ก็คือจะขนลังกันมาเป็นตั้งแต่3ลัง4ลัง5ลัง6ลังกันไปเรื่อยนะครับซึ่งขณะนี้ที่นี่ก็คึกคักบรรดาสื่อมวลชนก็แห่แหนที่จะทยอยเข้ามาทำข่าวเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
ค่ะการประกาศหลักเกณฑ์นี่คือจะยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิมไหมคะว่า
ซึ่งบริษัท
10 ตุลาคมนี้จะประกาศว่าใครที่สามารถเข้าร่วมประมูลได้
ครับผมจากการประกาศนั้นก็คือจะเสร็จภายในวันที่ 9 ตุลาคมนี้แต่พันเอกสุรพงศ์ก็ย้ำนะครับว่าหาก ได้รับการ ทำเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็ถ้าประกาศถ้าเสร็จเร็วก็จะพร้อมที่จะประกาศเลยครับ
ครับเท่าที่พูดคุยกับทางคณะกรรมการที่อยู่ในพื้นที่ดูแล้วเนี่ยการประมูลครั้งนี้มีโอกาสที่จะล้มเหมือนอย่างครั้งที่แล้วไหมครับ
ต้องบอกเลยว่าการประมูลครั้งนี้หลายฝ่ายมีความเป็นห่วงนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็มีกลุ่มคนบางส่วนนะครับที่ทำสถานการณ์ในการประมูลนั้นอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีหน่วยงานอื่นๆมารับผิดชอบที่เกี่ยวข้องตรงนี้พันเอกสุรพงศ์ก็ยอมรับนะครับว่าตรงนี้เป็นหน้าที่หลักความรับผิดชอบหลักของกสทช.เองแต่ว่าถ้ามีบริษัทใดก็แล้วแต่มีการทุจริตเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็จะต้องมาดำเนินคดีตรงนี้ก็จะส่งเรื่องให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงแต่ในเบื้องต้นเนี่ยกสทช.จะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเองทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของการประมูลเองอะไรก็ดีเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ
ครับ
ค่ะ ส่วนรายอื่นๆที่ไม่ใช่รายใหญ่ทั้ง 3 เจ้าตอนนี้ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะ
ยังไม่มาเลยครับตอนนี้ยังมีแค่3รายหลักๆนะครับแต่ว่าการคาดหวังไว้เนี่ยว่าจะมีสักกี่รายในเบื้องต้นที่ดูแล้วน่าจะมีสัก5หรือไม่เกิน7รายเนี่ยก็ยังไม่มีแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คือว่าภายในวันนี้ถึง
ค่ะ
4:30 นเท่านั้นนะครับเพราะว่ากสทช.ก็จะต้องการที่จะให้มีการแข่งขันในเรื่องของระบบโทรคมนาคมอย่างสมบูรณ์แล้วก็โปร่งใสอย่างเป็นธรรมนะครับก็ได้ประกาศเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็ภายในวันนี้เท่านั้นวันเดียวครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณวุฒินันท์มากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีบริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัท ยักษ์ใหญ่ที่เข้าร่วมอยู่แล้วนะคะ
อืม
ทั้ง 3 บริษัท ซึ่งก็ส่งบริษัทลูกมาบ้างนะคะ ก็มีทั้ง AIS DTAC แล้วก็ True นะคะ
ครับ
ส่วนเจ้าอื่นๆนะคะ หลายๆเจ้าที่ก่อนหน้านี้นะคะมีกระแสข่าวมานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ CTH หรือว่า Jasmine ต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้านะคะ
อืม
แต่ว่ากำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆ วันนี้คือยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็เตรียมเงิน ไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะต้องมายื่นก่อน 4 โมงครึ่งเท่านั้นนะคะ
ครับ 4 โมงวันนี้นะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นไปก็ต้องรอดูนะคะ
อา
ว่าทางกสทช.ไปสำรวจตรวจสอบดูคุณสมบัติเบื้องต้นแล้ว ใครที่ผ่านเข้ารอบเรื่องของหลักฐานทางการเงินความเป็นไปได้ในการประมูลนะคะก็จะมีการประกาศกันอย่างชัดเจนในวันที่
ครับ
10 ตุลาคมนี้ และเป็นไปตามกำหนดการนะคะการประมูลก็จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้ที่กสทช.นั่นเองค่ะ
ครับซึ่งทางรองเลขาธิการกสทช.นะครับก็ออกมาบอกถึงเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องของการล้มประมูล 3G ครั้งนี้นะครับโอกาสเป็นไปได้เนี่ยน้อยเหลือเกิน
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องมีผู้ที่เข้าร่วมประมูลเนี่ยเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับแต่จนถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยดูแล้วน่าจะเกินอย่างน้อยเนี่ยก็3รายด้วยกันนะครับและอาจจะตามเข้ามาเนี่ยอีกประมาณสัก14รายด้วยกันเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจนะครับว่าการประมูลครั้งนี้นะฮะน่าจะไม่ล้มแน่นอนนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องของหลักเกณฑ์ก็ยังคงยืนยันไปตามเดิมนะคะราคาเริ่มต้นประมูลอยู่ที่ 4,500 ล้านบาทต่อ 1 ใบนะคะ1ใบนั้นก็จะได้คลื่นความถี่นะคะทั้งหมดเนี่ย5 เมกะเฮิรตซ์นะคะมีทั้งหมด
ครับ
9 ใบนะคะ1เอกชนเนี่ยได้โควต้าไม่เกินคนละ 3 ใบก็คือเทียบเท่ากับ 15 เมกะเฮิรตซ์นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูนะคะว่าถ้าหากว่าถัวเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยนะคะถ้าเจ้าใหญ่ๆ 3 เจ้านะคะเจ้าใหญ่ๆ 3 เจ้าคนละ 3 ก็พอดีนะคะ
ฮะ
หรือบางเจ้าอาจจะได้ 2 บางเจ้าอาจจะได้
ครับ
3 แล้วเจ้าเล็กเจ้าน้อยจะมีโอกาสได้สัก 1 ใบไหมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะเป็นการกำหนดทิศทางการแข่งขันตลาดการสื่อสารต่างๆในอนาคตนะคะถ้าหากว่ามีหลายเจ้านะคะก็จะมีการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น
ครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆนะคะก็น่าจะมีการอัดโปรโมชั่นต่างๆทำให้ผู้บริโภคนั้นได้รับผลดีไปด้วย
ใช่ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับมาดูเรื่องของหวยตู้กันหน่อยนะฮะเพราะว่าออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าจะไปบอกว่าหวยออนไลน์ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มีการขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งทางการเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับว่าสำหรับหวยตู้นะฮะแน่นอนในช่วงของประมาณต้นปีหน้านะครับก็จะเห็นแล้วนะฮะสำหรับ2ตัวและ3ตัวนะครับแต่ว่าสำหรับหวย6ตัวตรงนี้นะฮะเขาบอกว่ายังไงก็เว้นวรรคไว้ก่อนไม่อยากไปให้ทับตลาดกันนะครับโดยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าถึงการทำหวยตู้นะครับซึ่งหลังจากที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติเมื่อวันที่
นะคะ
24 กันยายนที่ผ่านมาให้สามารถเดินหน้าโครงการได้นะครับขั้นตอนหลังจากนี้ไปทางสำนักงานสลากก็จะต้องเดินหน้าเจรจารายละเอียดกับคู่สัญญาเดิมก็คือบริษัทล็อกเล่ G-Tech Technology หรือ LGT นะครับในฐานะที่เป็นผู้รับสัมปทานจากรัฐแต่ว่าเขาบอกว่าหลักๆก็คือจะต้องมีการไปตรวจสอบนะฮะเครื่องเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะล้าสมัยไปพอสมควรเพราะว่ามีการเตรียมระบบมานานกว่า 5 ปีจะต้องมีการปรับปรุงและจะเร่งนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการภายในปีนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะมีการดำเนินการนะครับเพิ่มตู้จำหน่ายจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 เครื่องกลายเป็น 12,000 เครื่องนะครับโดยรางวัลที่ได้จะผันแปรตามจำนวนคนถูกก็คือถูกมากได้น้อยและถูกน้อยจะได้มากและจะยังคงมีรางวัลแจ็คพอตเหมือนเดิมแต่ก็จะผันแปรตามจำนวนคนถูกด้วยนะครับเพื่อให้เป็นไปตามพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลพ.ศ.
2517 ซึ่งการออกหวยตู้จะทำให้รายได้ของกองสลากเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ก็คือจาก 500 ถึง 600 ล้านต่องวดนะครับ เป็น 1,000 กว่าล้านบาทต่องวด หรือเพิ่มขึ้นเดือนละ 2,000 ล้านบาท หรือปีละ 24,000 ล้านบาทนะครับ โดยรายได้ทั้งหมดจะเข้ารัฐ ขณะที่ผลการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ระบุว่าจะมีเงินพนันหมุนเวียนในระบบสูงถึง 300,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ก็พอข่าวนี้มาหุ้นล็อกเล่ก็คึกคักพอสมควรนะคะมาดูเรื่องของน้ำท่วมกันซะหน่อยนะคะคุณเบียร์ลักษณ์ถึงแม้ว่าทางรัฐบาลนะคะจะออกมายืนยันนะว่าปีนี้เนี่ยดูแล้วยังไงน้ำก็ไม่ท่วมหรอกนะคะเพราะว่าได้มีการเตรียมมาตรการเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมเม็ดเงินที่มีการอนุมัติมาก่อนหน้านี้
อืม ใช่ ครับ อืม
350,000 ล้านบาทเอาไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแต่ตอนนี้เนี่ยพอฝนตกมาหนักๆเนี่ยน้ำก็เริ่มท่วมแล้วนะคะหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำขังแล้วนะคะก็จะเห็นเลยว่าการใช้เม็ดเงินลงพื้นที่เนี่ยแหม
ฮะ
ก็ตัดสินกันเอาดูนะคะว่ามันมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะคะบางพื้นที่นี่ก็มีการทุจริตคอร์รัปชันโครงการซ่อมแซมกันซะด้วยซ้ำนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าประชาชนในหลายพื้นที่จะมีความมั่นใจว่าน้ำก็ไม่น่าจะท่วมเหมือนปีที่แล้วนะคะแต่พอไปสำรวจความคิดเห็นกันจริงๆเนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจนะแล้วก็ยังคงมองว่า
ครับ
ดูแล้วเนี่ยสถานการณ์น้ำมันอาจจะท่วมอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางหอการค้าค่ะไปสำรวจความคิดเห็นพี่น้องประชาชนมานะคะคุณผู้ชมปรากฏว่า คนไทยส่วนใหญ่ตอนนี้มองว่าการรับมือกับน้ำท่วมของรัฐบาลเนี่ยดูแล้วเนี่ยยังรับมือได้ไม่ดีนะคะแล้วก็กังวลด้วยว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมนะคะ 87% เลยนะคุณผู้ชม 87% ของกลุ่มสำรวจเนี่ยเขาบอกว่า มองว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะท่วมอีกนะคะอาจจะท่วมในระดับปานกลางอาจจะท่วมในระดับสูงได้นะคะแต่ที่เขามองว่าน่าจะท่วมเนี่ยเขามองว่าเป็นเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยยังเตรียมความพร้อมไม่ทันยังละเลยในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ยังแก้ไขปัญหาได้อย่างไม่จริงจังนะคะอีก49%ค่ะมองว่าปีนี้น้ำจะท่วมรุนแรงหรือใกล้เคียงกับปัจจุบันนี่คุณเบียรักษ์ดูภาพ นี่เป็นภาพของปีนี้
อืม
นะคะที่ท่วมในบริเวณพื้นที่ของรังสิต
ฮะ ครับ
นะคะที่เกิดขึ้นจากฝนตกหนักๆติดต่อกันหลายวันก็เกิดน้ำท่วมขังอันนี้ยังไม่ได้มีน้ำที่ไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือภาคต่างๆนะเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาแล้วท่วมขังในพื้นที่แน่นอนว่าถ้าหากเป็นปกติแล้วระบายได้ทันนะคะน้ำมันก็จะไหลไปลงสู่ทะเลก็เป็นปกติของการท่วมขังแต่ถ้าหากว่าระบายไม่ทัน
ระบายไม่ทัน
การขุดลอกคูคลองเอ่ยนะคะตอนนี้ทางรัฐบาลก็มีการโจมตีทางฝั่งกทมเหมือนกันว่าแหมคุณขุดลอกได้ไม่ค่อยดีเลยแล้วก็แถมมามีอิฐมีปูนอะไรอยู่ในเส้นทางการระบายน้ำอีกนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการ ตอบโต้กันทั้งสองฝั่งนะคะถึงมาตรการการแก้ไขแล้วก็ป้องกันน้ำท่วม
ครับ
ทีนี้เนี่ย พอเขาไปสำรวจความคิดเห็นจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าก็คืออย่างที่เห็นนะคะว่า 87% เนี่ยกังวลว่าน้ำจะท่วม 99% ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมกับการ รับมือกับน้ำท่วมบ้างแล้วนะคะวิธีการเตรียมพร้อมเนี่ยนะคะพี่น้องประชาชนกว่า 99% เลยที่เขาบอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีการ เตรียมขนย้ายข้าวของนะคะขึ้นที่สูงจะซื้อถุงทรายมาป้องกันน้ำท่วมนะคะแล้วก็หาสถานที่อพยพบ้างแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้น่าจะมาอีกแน่แต่จะมาหนักไม่หนักขนาดไหนอันนี้ก็ต้องอยู่กับการระบายน้ำนะคะก็ต้องฝากเอาไว้ด้วย
ครับ นะฮะประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็ยังมีความกังวลนะครับเรื่องของน้ำท่วมว่าอาจจะเกิดขึ้นอีก
คุณปีระกังวลไหม
ในปีนี้ ทางบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
บ้านคุณอยู่เส้นไหน
ปีที่แล้วนะ ทุ่งครุ
ท่วมไหม
ไม่ท่วมฮะสบาย
ไม่ท่วมเกือบจะท่วมใช่ไหมคะ
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยลำบากพอสมควรเห็นใจเลยทีเดียวนะครับหลายพื้นที่นะฮะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยคุณธนวรรณ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ปรากฏว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนมีผลสำรวจออกมานะฮะในช่วงของการท่องเที่ยวครึ่งปีหลังนะครับปรากฏว่าผลกระทบจากน้ำท่วมส่งผลให้การท่องเที่ยวตอนนี้นะครับลดลงไปกว่าประมาณ 20% เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากสภาพภูมิอากาศฝนตกหนักทำให้คนไทยเนี่ยยังกังวลเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมอีกครั้งโดยส่งผลกระทบต่อการเดินทางในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับซึ่งตอนนี้คาดว่าคนไทยจะเดินทางท่องเที่ยวลดลงเนี่ยประมาณ 20% อันนี้เป็นคำกล่าวของทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศหรือสทน.นะครับคุณยุทธชัยสุนทรรัตนเวชก็ส่งผลให้ภาพรวมของการเดินทางตลอดปีนี้อาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับเพราะว่าคนไทยยังไม่มั่นใจต่อภาวะเศรษฐกิจประกอบกับนโยบายลดหย่อนภาษีรถคันแรก 100,000 บาทครับส่งผลต่อการใช้จ่ายเงินในกระเป๋าและการวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวในระยะสั้นสำหรับนโยบายซื้อรถคันแรกกระทบต่อการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศระยะสั้นแต่ระยะยาวปีหน้าจะส่งผลดีนะครับเพราะคนที่ซื้อรถจะเริ่มวางแผนท่องเที่ยวด้วยการขับรถยนต์ส่วนตัวซึ่งเชื่อว่าจะทำให้การท่องเที่ยวฟื้นในช่วงเดือนเมษายนปีหน้านะครับโดยทางสทน.ก็ได้ใช้งบประมาณประมาณ 9 ล้านบาทนะฮะในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงของปลายปีนี้นะฮะระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 กันยายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยจะมีผู้ประกอบการเนี่ย ทั้งหมด 375 บูธร่วมนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวราคาพิเศษนะฮะในงานการท่องเที่ยวนะครับซึ่งคาดว่าตลอด 4 วันเนี่ยจะมีผู้เข้าชมงานประมาณ 4-5 หมื่นคนรายได้สะพัดภายในงาน 30 ล้านบาทและรายได้สะพัดในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมากกว่า 100 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็คือการจัดงานเที่ยวเมืองไทยสบายกระเป๋านะครับก็ไปกันได้ในช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะฮะ
ก็สำรวจลมฟ้าอากาศกันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นตลาดหุ้นไทยกันหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้านี้คึกคักสดใสเลยนะคะ
ครับ ครับ
1,300 จุดมีโอกาสจะได้เห็นในวันนี้ไหมติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ